วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาสร้างบ้านแข่งกันดีกว่า
สร้างบ้านแข่งกันอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่ สร้างบ้านแข่งกัน พี่ฝนเลือกสีชมพู
ถ้าอย่างนั้นบ้านของพี่เอกก็จะเป็นสีเขียว
พวกเราไปสร้างบ้านแข่งกันเลย
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะแข่งกับโบ้บ้างแล้วกันนะ
ใช่แล้วแหละครับ จอยก็จะแข่งเหมือนกัน งั้นคราวนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบบ้านสีไหนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
แบบนั้นก็น่าจะดีมากๆเลยนะจอร์จนะ
นี่ไงอันดับแรกเราก็จะต้องทำการสร้างบ้านก่อน
นั่นไงบ้านสีชมพูของพี่ฝนสร้างแล้วต่อไปข้างๆกันจะเป็นบ้านสีเขียวของพี่เอก
เพราะฉะนั้นตอนนี้หลังจากที่เราเตรียมบ้านเรียบร้อยเราจะต้องไปจัดบ้านด้วย
ใช่เราจะต้องไปจัดบ้านด้านใน
นี่ไงมาแล้วน่ารักจังเลย
เริ่มต้นจากบ้านสีชมพูของพี่ฝนก่อนดีกว่า
ใช่บ้านสีชมพูของพี่ฝนวัสดุแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็จะต้องเป็นสีชมพูเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนทีวีเป็นสีชมพูไม่ได้พี่ฝน
ทีวีเป็นสีชมพูไม่ได้แต่ว่าฉันสามารถเปิดที่สีใกล้เคียงกันได้นี่นา
เข้าใจแล้วเพราะอย่างนั้นพี่ฝนจะต้องจัดห้องนั่งเล่นก่อนใช่เปล่า
ใช่ห้องนั่งเล่นเราจะเข้ามาแล้วเราจะต้องเจอโซฟาเจอทีวีแล้วก็จะต้องมีโต๊ะวางของสีสวยๆด้วยนะ
บ้านของพี่ฝนนี่เป็นกระจกเยอะมากเพราะฉะนั้นน่าจะต้องมีม่านกั้นด้วยนะ
มีม่านเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์ยกตัวอย่างเช่นกระถางต้นไม้สีชมพูวอลสเปเปอร์สีชมพู
กระถางต้นไม้แม้แต่ใบยังเป็นสีชมพูเลยนะเนี่ย
ใช่น่ารักจังเลยแล้วก็เราจะต้องประดับตกแต่งพื้นด้วยนะ
ประดับตกแต่งพื้นหมายถึงพรมน่ะเหรอ
ใช่นี่ไง น่ารักจังเลยเขามีของตกแต่งบ้านน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
หามาได้เข้ากันดีมากเลยนะเนี่ยสีชมพูทั้งหลังเลย
ใช่นี่ไงแจกันดอกไม้ก็มาส่วนห้องต่อไปหลังจากที่เป็นห้องนั่งเล่นก็จะต้องเป็นห้องครัว
ห้องครัวก่อนเลยเหรอพี่ฝน
ใช่ห้องครัวเพราะว่าเวลาที่เราดูทีวีเราจะได้มีขนมกินยังไงล่ะ
ก็จริงอะนะเดินมาหยิบขนมไปกินได้ด้วย
มีทั้งเตาอบเตาไมโครเวฟมีตู้เย็นแล้วก็จะต้องมีชั้นวางของ
ต้องมีโต๊ะอยู่ตรงกลางด้วยไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
โต๊ะกินข้าวไง
โต๊ะกินข้าวนั่นแหละฉันจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็หลังจากที่เรามีโต๊ะกินข้าวแล้วจะต้องมีเก้าอี้ด้วยนี่นา
อ๋อโต๊ะตรงกลางนี่เขาเรียกว่าไอแลนด์ใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะนะ
อืมถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมีอ่างล้างมือด้วยพี่ฝน
พี่ฝนครับจอยคิดว่านะครับจะต้องมีชั้นวางของเยอะๆเพราะว่าพวกเราชอบกินขนมนะครับ
แบบนี้สบายเลยนะเนี่ยห้องเนี้ย
ใช่แต่ว่าถ้าเรากินขนมเยอะๆเราจะต้องแปรงฟันด้วยนะ
เรื่องนั้นก็จริงนะจะต้องแปรงฟันรักษาความสะอาดของฟันให้เรียบร้อย
ใช่แล้วก็จะต้องกินผักผลไม้ของดีมีประโยชน์
ผักผลไม้ก็ต้องกินอยู่แล้วขนมนี่เป็นแค่ของขบเคี้ยวกินยามว่างเฉยๆ
แล้วก็จะต้องมีถ้วยชามนี่วางไว้ในตู้แบบนี้เลย
ต่อไปก็จะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างมาวางตั้งไว้
มีเครื่องปิ้งขนมปังแสนอร่อยด้วยนะ
ดูเหมือนว่าในครัวนี่จะต้องจัดของเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย
ใช่ มีของเยอะมาก มีจานชามช้อนส้อม
จานชามช้อนช่อมอย่างนั้นเหรอ
จานชามช้อนส้อม
อ๋อ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ฝน
เครื่องปรุง
เครื่องครัวที่เป็นพวกกระทะตะหลิวอะไรพวกนี้ก็ต้องมีใช่เปล่า
ใช่ จะต้องมีอย่างแน่นอน เพราะว่าพวกเราจะต้องทำอาหารน่ะนะ
นี่เลยนำมาแขวนวางไว้แบบนี้สวยงาม
สวยงามจริงๆด้วย จะว่าไปบ้านสีชมพูแบบนี้น่ารักจังเลยนะ
เหลือห้องสุดท้ายแล้วพี่ฝนจะนำห้องสุดท้ายมาทำเป็นห้องอะไร
เดี๋ยวก่อนสิ ยังเหลืออีกตั้งหลายห้อง จะต้องมีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนด้วยสิ
แต่ว่าที่มีค่อนข้างจำกัดนะพี่ฝน
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยจัดห้องน้ำทีหลังก็แล้วกัน จัดห้องนอนไปก่อนนี่ มีเตียงสีชมพู โต๊ะวางของ ชั้นวางของ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า
มีพรมที่เป็นสีชมพูด้วย
น่ารักชะมัดเลย หลังจากที่เราจัดบ้านสีชมพูเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะต้องเป็นบ้านสีเขียวใช่หรือเปล่า
ต้องใช่อยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นบ้านสีเขียว
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จะต้องให้เพื่อนๆ ให้คะแนนหน่อยแล้วล่ะ ว่าบ้านสีชมพูของพี่ฝนจะได้คะแนนเท่าไหร่
คะแนนเต็มสิบใช่หรือเปล่าพี่ฝน
ใช่ คะแนนเต็มสิบจะให้เท่าไหร่ดีนะ
นี่ก็จัดของวางไปเป็นร้อยชิ้นแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นจอร์จให้คะแนนก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นห้องสีชมพูแบบนี้ จอร์จให้สิบคะแนนเลยครับ
จอดให้สิบคะแนนเลยงั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ จอร์จชอบห้องสีชมพูมากเลยนะครับ
ตอนนี้จัดตกแต่งเรียบร้อยแล้วยังพี่ฝน
ยังไม่เรียบร้อยเลย ยังจะต้องมีผ้าม่านด้วยนะ
จริงด้วยนี่นะ เพราะว่าตรงนี้เป็นบ้านกระจกหมดเลยอ่ะ
จะต้องมีผ้าม่าน มีชั้นวางของเยอะๆ มีกระจก แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้าเยอะๆเลยด้วย
อุปกรณ์ครบครันมากเลยนะบ้านหลังเนี้ย
ใช่ เพราะว่าเป็นบ้านของพี่ฝนสีชมพูไง
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าตอนนี้ชักเริ่มหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวเหรอ
มีห้องครัวอยู่ข้างๆไม่ต้องห่วงนะโบนะ
ใช่ เดี๋ยวหลังจากที่พวกเราจัดบ้านเรียบร้อยแล้ว เรามาทำอาหารไว้รับประทานกันดีกว่านะ
บ้านสวยมากเลยพี่ฝน
ใช่ บ้านสวยงามมากเลย บ้านต่อไปเป็นบ้านของพี่เอก แต่ก่อนจะไป เดินไปดูบ้านกันก่อนดีกว่า
เริ่มจากห้องนั่งเล่นก่อนเลย
นี่ห้องนั่งเล่นสีชมพูน่ารักจัง
บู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 
ห้องต่อไปก็จะต้องเป็นห้องครัว
โบบอกว่าให้ข้ามมาห้องครัวก่อนได้ไหม
ก็น่าจะได้นะโบนี่ไงมีช็อกโกแลตร้อนด้วย
บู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 
โบมาเร็วเข้ามากินช็อกโกแลตร้อนด้วยกัน
โบบอกว่าขอข้ามช็อกโกแลตร้อนขอเป็นไก่ทอดเหมือนเดิมมาดีแล้ว
ไก่ทอดอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวค่อยทำให้กินนะโบนะใจเย็นก่อนนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราไปห้องต่อไปดีกว่า
ห้องต่อไปก็คือห้องนอนนั่นเอง
ใช่ ห้องนอนห้องนี้น่ารักมากเลย
อืมพี่ฝนตกแต่งห้องนอนได้สวยงามมากเลยนะเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอขอบใจมากเลยนะ
ใช่แล้วเข้ากันทุกอย่างเลยตรงนี้มีโซนอ่านหนังสือด้วย
และหลังจากนี้ไปเราก็จะไปจัดห้องสีเขียวบ้านพี่เอกกันดีกว่า
พี่เอกอะพร้อมนานแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปกันเลย
ไปกันเลยบ้านสีเขียวจะเป็นยังไงบ้างนะ
บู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 
ก่อนอื่นเลยพี่เอกจะต้องประดับตกแต่งชั้นวางรองเท้าแล้วก็ไฟใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว พี่เอกเลือกใช้ไฟที่มีความสว่างมากๆ เพราะว่าบ้านสีเขียวถ้าสว่างแล้วจะสวย
จริงด้วยพอบ้านสว่างปุ๊บบ้านสวยปั๊บเลย
ประตูหน้าบ้านก็สีเขียว โซฟาก็สีเขียว
โซฟาสีเขียวแบบนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ แต่ว่าพี่เอกคิดว่าจะไม่ใช้สีเขียวจนหมดเลยนะพี่ฝน
เราอาจจะต้องใช้สีไม้ด้วยหรือเปล่า
ใช้สีแบบปนๆกันให้มีการตัดสีกันบ้างเพื่อความสวยงาม
นี่ไงสีไม้แบบนี้เพราะว่าสีเขียวก็คือต้นไม้ไง
ก็จริงอะนะ สีเขียวคือต้นไม้
จอร์จก็ชอบบ้านสีเขียวเหมือนกันนะครับถ้าอย่างนั้นจอร์จให้บ้านสีเขียวสิบคะแนนเหมือนกันครับ
โอ้ดีจังเลยนะ จอร์จนายเองก็สีเขียวนี่นะ
ใช่แล้วล่ะครับจอร์จก็สีเขียวเหมือนกันครับ
เดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาแข่งกันนะโบ้นะ บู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 
นายสองคนจะแข่งกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วของฉันก็จะเป็นไม่สีดำก็สีม่วงอ่ะ
สีม่วงสิสวยดี
ม่วงเหรอ ถ้าเป็นม่วงกับเหลืองก็ตัดกันเหมือนกันเลยนะ
จริงด้วยถ้าเป็นสีม่วงแล้วก็ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ
ต่อไปก็จะเป็นโซนนี้เป็นห้องนอนเลยแล้วกัน
ห้องนอนเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกไม่ค่อยเน้นทำกับข้าวเท่าไหร่
แต่ว่าถ้าไม่ทำกับข้าวก็จะไม่มีข้าวกินนะ
เรื่องนั้นไม่ยากพี่เอกก็เดินไปบ้านข้างๆไง
บ้านใครอ่ะ
บ้านสีชมพู
<laughs> บ้านไม่ฝนเหรอ
ใช่แล้วง่ายดี เพราะตรงนั้นมีครัวครบอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จัดบ้านให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าจะได้ไปทำกับข้าว
ได้เลยก่อนอื่นเลยนี่ต้องวางไฟประดับ ห้องนอนเนี่ยจะต้องมีไฟอ่อนๆ ไม่สว่างมากเกินไป
ไม่สว่างมากเกินไปจริงด้วยเราจะได้นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่นะนะ
ใช่แล้ว แล้วก็จะต้องมีชั้นวางของแบบนี้ด้วย
ใช่มีชั้นวางของมีโต๊ะทำการบ้าน
แล้วก็สีเขียวที่เพจแกจัดนะ จะมีทั้งเขียวเข้ม เขียวอ่อน แล้วก็เขียวเทาๆด้วย
ทำไมสีเขียวมีหลายสีจังล่ะ
จริงๆสีชมพูก็มีหลายสี เพียงแต่ว่าพี่ฝนชอบใช้สีที่ออกสดใสอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว พี่เอกจะใช้พยายามใช้หลายสีเพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรนะดูธรรมชาติ
สวยงาม
ใช่ สวยงามและเป็นธรรมชาติ
แล้วก็เราจะต้องวางของประดับตกแต่งด้วยนะ
ตอนนี้กำลังนึกอยู่ว่าจะวางอะไร ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงาน
โต๊ะทำการบ้าน
เปลี่ยนเป็นโต๊ะแบบนี้ดีกว่า
สีเขียวสวยจังเลย
นี่ไง สีเขียวนี่มีเขียวอ่อน เขียวเข้ม อ่า แล้วก็เก้าอี้ ต้องเปลี่ยนสีก่อน
นี่คือโต๊ะคอมพิวเตอร์นี่นะ
ใช่ เป็นโต๊ะนั่งทำงานคอมพิวเตอร์ของพี่เอกเอง
อย่างเท่เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปจัดเพิ่มดีกว่า
นี่ไง ติดไฟนีออนไว้ด้วยเห็นเปล่า
สุดเท่เลยนี่คอมพิวเตอร์สีชมพู
แล้วก็วางโซฟาตัวเล็กไว้สำหรับนั่งพักผ่อนเวลาทำงานหนัก
ห้องนี้จัดเรียบร้อยแล้วดูสดใสสวยงามเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว ต่อไปห้องสุดท้าย
ห้องสุดท้ายจะจัดเป็นห้องอะไรดีนะ
ห้องสุดท้ายพี่เอกจะจัดเป็นห้องน้ำพี่ฝน
ห้องน้ำอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ก็จะมีที่อาบน้ำแบบเป็นฝักบัว
มีที่อาบน้ำด้วยต้องจัดเป็นสีเขียว
แล้วก็จะต้องมีอ่างล้างมือข้างนอก
มีอ่างล้างมือมีชั้นวางของ
ถูกต้องเลย แล้วก็กำลังหาแปรงสีฟันสีเขียวอยู่
แปรงสีฟันสีเขียวก็มี
เจอแล้วนี่นำมาวางไว้ตรงอ่างล้างมือ
อย่างเท่เลยแฮะ
แล้วก็จะมีครีมแล้วก็สบู่ด้วยนะ นี่ ไดร์เป่าผม
มีไดร์เป่าผมด้วย
ระบบเทอร์โบแรงมาก
เปลี่ยนสีห้องน้ำก่อนให้กลายเป็นสีเขียว
ถ้างั้นชั้นด้านบนไม่จำเป็นละ เปลี่ยนเป็นกระจกดีกว่า
โอ้โหพอหลังจากที่เราจัดห้องออกมาปุ๊บห้องก็ดูสวยปั๊บทันที
นี่ไง เรียบร้อยแล้วห้องน้ำของพี่เอกเอาโบ้ออกมา
เร็วเข้าโบเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินแล้วล่ะนะ
บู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 
โบว่าไงบ้างนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าก่อนไปกินข้าวนี่อาบน้ำก่อนเลยได้ไหม
ฮะอาบน้ำก่อนอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่านายอาบน้ำไปแล้วเพราะนั้นออกมาเดี๋ยวนี้
เราพาเพื่อนๆมาดูบ้านสีเขียวบ้างดีกว่านะ
นี่คือชั้นวางรองเท้า
ฉันวางรองเท้าอย่างเท่
ใช่แล้ว พอเข้ามานี่ก็จะเจอเป็นห้องนั่งเล่นพี่ฝน
ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนห้องทำการบ้านห้องทำงาน
ใช่ รวมไว้ในห้องเดียวเลย
บ้านหลังนี้ก็เท่เหมือนกันนะเน่มีโน้ตบุ๊กด้วย
ก็ใช่อะนะ เพราะว่าห้องนี้พี่เอกใช้ทำงานด้วยไงล่ะพี่ฝน
ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องน้ำสุดเท่
ไป เดี๋ยวจะพาไปดูที่ห้องน้ำ
ห้องน้ำสุดเท่เมื่อกี้นี้ที่เราจัดมาเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราจัดบ้านสีเขียวแล้วก็บ้านสีชมพูไว้อย่างสวยงามเพื่อนๆอย่าลืมให้คะแนนพวกเราด้วยนะจ๊ะว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่
แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย